ณเมืองบาดาล ข้าเจ้าเมืองบาดาล มีนามว่า นายสุพรรณมัจฉา เป็นปาปาปาปะกระเป้าหน้าขาว เราเสนา อามาตย์ทหาร ซีฟู้ดทั้งหลาย กระดึบ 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 ท่ารำปากระดึบเขมร พวกเจ้าทั้งหลาย จงฟังคำสั่งข้า ขุนหลวง ปาหมอคางดำ เขมร พะยะค่ะ พระยา บอกกุ้งเผา พะยะค่ะ กรมหมื่น หมึกช็อตเขมร บุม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 จมน้ำจิ้ม ซีฟู้ดไปแล้วสินะ แล้วก็เจ้า พระยา ปูอบหม้อดิน พะยะค่ะ ศึกครานี้ ใหญ่หลวงยิ่งนัก พวกกองทัพกรุงรงกา จะมาถล่มเมืองบาดาลของพวกเรา เราซีฟู้ดจงกรีธาทัพอย่าอับเฉา ป้องกันบ้านเมืองของเราไว้ให้ดี พะยะค่ะ บุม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  ณริมเขื่อนกรุงลงกาซีฟู้ด
ไปโว้ยพวกเรา ลูกพี่ทศกัณฐ์ถูกหวยโว้ย มันก็ต้องไปฉลองที่ร้านซีฟู้ดกันซะหน่อย
ราม อยากกินหมึกช็อต เป็นร้านบุฟเฟ่ใช่ไหมนี่
ใช่แล้วหัวละ199กินยันโต๊ะลุง ยกกองทัพไปกินกันเลย เย
เย่
่
ทรงพระเย
โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ
พัมพรามพัมพัมพามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโซเชียลเหม็นเค็มมินิปร๊ะอันนะ กับผมจอร์ดหน้าเจียวอ่ะ คนดีคนเดิม
แล้วกับผม พี่เหมียว เป็น CEO ช่องนี้
ส่วนกับผมสองน้องพี่เหมียวนี่
ว่าแต่ใครมันเต้นวะเนี่ย มันจะถึงวันคริสต์มาสแล้วล่ะ
คนนี้ใช่ไหมบอส
ใช่แล้ว
คนนี้เป็นปรมาจารย์โบกตี้ครับบอส เป็นน้องพิตตี้เบอร์ท็อปของช่องของเราเลย น้องตุยสิงโตด้วยมือเปล่ามาแล้ว น้องชื่อโบกระตวย หัวคอ ครับบอส วันนี้น้องใส่ชุดมาในตรีมแซนตี้เมียงพระเลยนะบอส เราก็อีกอย่างหนึ่งน้องโสดด้วยนะบอส บอสสนใจหรือเปล่า
ถ้างั้นก็โสดต่อไป ว่าแต่จอร์จวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องแรกในวันนี้เป็นเรื่อง กระทรวงการท่องเที่ยวแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา เปิดกิจกรรมการท่องเที่ยวในประเทศเขมร ในตรีมที่ชื่อว่าคริสต์มาส in เสียมเรียบ รับลมหนาวกับดินแดนอารยธรรม อังกอร์โบราณ
ไปรับลมหนาวที่ปราสาทนครวัดบ้าบอ
กิจกรรมภายในงานในครั้งนี้ทางจังหวัดเสียมเรียบได้แต่งรถสามล้อ หรือรถตุ๊กๆ รถโดยสารต่างๆ ให้เป็นเหมือนรถของซานตาคลอสรับส่งผู้โดยสารชาวต่างชาติด้วยความสุข สร้างความแปลกใหม่ ตื่นตาอลังการ ต่อสายตานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่จังหวัดเสียมเรียบของเรา แบบคันนี้ที่ซานตาคลอสเขมรได้ส่งนักท่องเที่ยวถึงที่แล้วฮงฮงฮง Merry Christmas in Cambodia ฮงฮงฮง
ทำไมเสียงซานตาคลอสเขมรมันเสียงเหมือนน้องหมาวะ มีฮงฮงฮงด้วย
ซานตาคลอสเขมรเขาก็เสียงแบบนี้ละเพ่
ตอนลงรถมึงเช็คของให้ดีๆนะมึงซานต้าเขมรไว้ใจไม่ได้ด้วย
กิจกรรมคริสต์มาส in เสียมเรียบเขมรในครั้งนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศเขมร และดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้มาเที่ยวในเทศกาลคริสต์มาสในจังหวัดเสียมเรียบของประเทศกัมพูชา เพื่อซึมซับวัฒนธรรม และก็บรรยากาศในดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดอารยธรรม ในลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้
วันคริสต์มาสมันเกี่ยวอะไรกับวัฒนธรรมเขมรเขาวะ
มันเกี่ยวสิเพ่มันเป็นประเพณีมั่วนิ่มวัฒนธรรมเขมรโบราณนี่
ถ้าสมมติเล่นๆเขมรเอาวันคริสต์มาสไปขึ้นกับยูเนสโกฮาเลยนะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งใช้คำว่าวันคริสต์มาสเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเขมรมันเพื่ออะไรวะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเที่ยวเทศกาลคริสต์มาสตามเมืองใหญ่ๆในประเทศของเขาไม่ดีฟะเลยทั้งสวยทั้งอลังการงานสร้างว่าด้วย ส่วนเรื่องการโปรโมทชวนชาวต่างชาติ มารับลมหนาวที่นครวัดมึงบ้าไปแล้ว ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในประเทศเมืองหนาวอยู่แล้วจะให้เข้าท่อเดินทางมารับลมหนาวที่นครวัดทำเพื่อและอีกอย่างหนึ่ง มารับลมหนาวที่นครวัดนครวัดของพวกคุณมึงจะหนาวกี่โมงบอกกูด้วยแบบบอ เฮ้นโยบายการท่องเที่ยวของรัฐบาลเขมรพ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดเสียมเรียบต้องมานั่งใส่ชุดซานตาคลอสขายของหน้าหนาวในเขมรที่แดดมันร้อนแบบเปรี้ยงๆนี่มันการทรมานซานต้าชัดๆแบบบอ
พี่เหมียวดูหน้าซานต้าสิเพ่ตาละห้อยเลยนี่
มันธรรมดาไปส่งของฝันตามบ้านก็ดีอยู่แล้วอยากที่จะออกจากงานมาขายผลไม้ดองส้มตำเองช่วยไม่ได้ทนทนเอาหน่อยนะซานต้าเขมรฮงฮงฮง Merry Christmas
ต่อมาเป็นเรื่องสมาคมวอลเลย์บอลประเทศกัมพูชาคิดจะรื้อฟื้นทำทีมวอลเลย์บอลหญิงอีกครั้งหลังจากที่สมาคมนั้น ได้ทำลีกวอลเลย์บอลชายอย่างแข็งแกร่งแล้วและทีมวอลเลย์บอลชายของประเทศกัมพูชาก็สามารถแข่งขันต่อสู้ทีมระดับต้นๆของเอเชียและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้
ได้ตอนไหนวะ
ทางสมาคมนั้นจึงอยากทดลองสร้างทีมวอลเลย์บอลหญิงขึ้นมาโดยมองที่ประเทศไทยนั้น ยังได้เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี 2025 นี้ไทยทำได้เขมรก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ชัดแน่
แล้วถ้าการทดลองการทำทีมฟุตบอลหญิงของประเทศกัมพูชานั้นออกมาดีเป็นที่น่าพอใจเราก็พร้อมที่จะส่งทีมไปแข่งซีเกมในประเทศไทยอีกด้วย
มึงไม่ลงทุนซื้อตัวนักตบต่างชาติบ้างล่ะเพื่อจะสู้ใครเขาได้บ้าง
ทางสมาคมวอลเลย์บอลเขมรคงคิดในใจนี่ถ้ากูมีตังกูซื้อแล้วนี่
เอ้ยซ่องแล้วมันมีคลิปการทดลองวอลเลย์บอลหญิงเขมรหรือเปล่าวะ
มีครับบอสนี่เลยอ่ะ
โอ้โหกูอยากจะเป็นสปอนเซอร์ซื้อรองเท้าให้พวกน้องๆเข้าจริงๆ
เขาอาจจะถนัดการเล่นวอลเลย์บอลนี่แบบไม่ใส่รองเท้าก็ได้เพ่
ไอ้ซ่อง
ครับนี่
มึงตั้งสติแล้วก็ฟังกูนะวอลเลย์บอลเข้าใช้มือในการเล่น มันไม่เกี่ยวกับความถนัดกับรองเท้าเลยรุ่นนี้ไม่ใช่ประถมหรือมัธยมที่จะต้องถอดรองเท้าเล่นหรือแล้วแต่ถนัดแต่นี้มันคือระดับประเทศวงเล็บเขมร แล้วคุณมึงจะทำทีมไปแข่งกันระดับประเทศหรือระดับโลกแล้วคุณมึงจะถอดรองเท้าไปแข่งกับเขาเนี่ยนะมึงบ้าไปแล้วมึงบ้าไปแล้ว
เป็นไงพี่เบียวเพ่ดูฟอร์มการเล่นทีมวอลเลย์บอลหญิงเขมรแล้วนี่น่ากลัวไหมนี่
กูกลัวเข้าจะเลือดล้มหัวแตกมากว่าถอดรองเท้าเล่นเนี่ย กูว่านะส่องทีมชาติเขมรเนี่ยเจอทีมวอลเลย์บอลเด็กประถมของโรงเรียนในประเทศไทยเข้าไปก็รองแล้ว มึงรู้ไหมทำไมทีมวอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทยเข้าถึงกระโดดตบได้สูง
เพราะอะไรเหรอเพ่
ก็เพราะว่าเข้าโดนปูพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กๆไง
ปูพื้นฐานจากอะไรเหรอเพ่
นี่เลย หลักสูตรการกระโดดยางแม่หู
มันเกี่ยวกันเหรอเพ่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็พูดไปเรื่อย
ถ้าพี่เหมียวนี่เป็นนายกสมาคมวอลเลย์บอลเขมรแล้วเห็นการแข่งขันของชุดนี้นี่แล้วพี่เหมียวจะเอายังไงต่อเพ่กับโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่การสร้างทีมวอลเลย์บอลหญิงในนามทีมชาติเขมรไปแข่งกับทีมระดับโลกนี่
ถ้ากูเป็นนายกสมาคมวอลเลย์บอลเขมรกูจะทำแบบสั้นๆง่ายๆ
ทำไงเพ่
ยุบทีมทิ้ง
เอ้าทำไมล่ะเพ่
กูจะทำทีมแข่งระดับประเทศระดับโลกนู่นแล้วมึงดูสภาพกูไม่ได้ทำทีมไปแข่งกับเขตโรงเรียนต่างๆ
เอ้าแล้วเด็กพวกนี้ล่ะเพ่จะให้พวกเขาไปทำอะไรล่ะเพ่
กูว่านะไปต้มไข่ข้าวค่ายก็ได้อาจจะรุ่งกว่านี้ ไม่งั้นก็ไปรำอัปสราก็ได้เพื่อจะมีคนจ้างไปรำบ้าง สิ่งที่วอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทยนั้นประสบความสำเร็จเข้าปูพื้นฐานกันตั้งแต่ชั้นประถมถึงมัธยมแล้วก็คัดตัวเข้ามหาลัยบางคนจะไปสายโรงเรียนกีฬาก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องรวมพวกหัวกะทิมาแข่งขันกันอีกฟ้าจะติดทีมชาติทีมชาติก็แยกอายุอีกฟ้าจะเป็นตัวจริงทีมชาติชุดใหญ่นั้นมันไม่ง่ายต้องผ่านมากี่ปีกี่รุ่นแล้วเขมรก็บอกว่าไทยทำได้เขมรก็ต้องทำได้แล้วมึงดูสภาพเดทีมชาตินะโฟยเป็นสิ่งที่จะก๊อปปี้เหมือนหรือว่าเคมไม่ได้นะเมืองมันต้องใช้ฝีมือความพยายามแล้วก็ skill ล้วนๆถ้าอะไรที่เขมรเขาทำเองเคมไม่ได้ก๊อปปี้ก็ไม่ได้ผลสภาพที่ออกมามันก็จะออกมาอนาถอนาถาบงปงปรงปงชึงอะไรแบบนี้แหละฝีมือไม่มีความพยายามก็ไม่มีระเบียบวินัยการแต่งกายก็ไม่มีเทคนิคแผนการความรู้ skill พื้นฐานก็ไม่มีแล้วกูอยากจะเหมือนทีมไทยทราภาพไปค่ายไข่ข้าวดีไฟโน่เพื่อจะรุ่งขึ้นมาบ้างไป
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเพจชื่อดังในเขมรเพจหนึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับคนเขมร2คนนั่นก็คือราชามวยกุนขแมร์ทูนเทียล่าและนักแรปเปอร์ระดับโลกเขมรแวนด้าโดยที่เพจเขมรชื่อดังนี้ได้โพสต์เอาไว้ว่าในปี 2024 นี้ทูนเทียล่าและก็แวนด้าเป็นเพียงชาวกัมพูชา2คนเท่านั้นที่ได้รับการตีพิมพ์โดยนิตยสารระดับโลกอย่างนิตยสารฟอบในฐานะนักกีฬาและแรปเปอร์ที่ทรงพลังที่สุดที่อายุต่ำกว่า 30 ปีในเอเชีย ต่อมาคนเขมรที่รู้ข่าวนี้ก็ต่างยินดีปรีดาปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งทั้งที่ในสมองพวกเขาก็คิดว่าอะไรคือฟอบฟอบคืออะไรฟอบกับแฟบเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็ยินดีด้วยทั้งที่ก็งงเหมือนกันมันคือรางวัลอะไร
ถ้าแวนด้าเนี่ยกูว่าสมควรติดอันดับหนุ่มสาวที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียที่อายุต่ำกว่า30แต่ทูนเทียร่าเนี่ยไม่น่าได้รางวัลหนุ่มสาวทรงอิทธิพลแห่งเอเชีย
เอ้าพี่เหมียวแล้วเขาน่าจะได้รางวัลอะไรนี่
เขาน่าจะได้รางวัล มวยกระดูกเปราะแขนหักแห่งเอเชีย
พี่เหมียวบูลลี่เขาอีกแล้วนี่
มันฝึกมวยไทยมาตั้งแต่เด็กๆ แต่มันบอกคนเขมรว่ามันฝึกมวยกุนขแมร์มาตอนเด็กๆ หากินกับมวยไทยจนมีชื่อ แต่กลับทรยศมวยไทย คนแบบนี้กูซ้ำร้อยอยู่แล้ว ฉายา มวยทรยศแห่งอาเซียน เอ๋ยจอร์ดแล้วคนไทยได้ขึ้นนิตยสารนี้บ้างหรือเปล่าวะ
ของประเทศไทยนั้นได้ขึ้นนิตยสาร 7 คนครับบอส
แฮ่โล่งอกอย่างน้อยก็มากกว่าเขมรเราวะ
ส่วน 7 คนไทยที่ติดทำเนียบหนุ่มสาวทรงอิทธิพลแห่งเอเชีย ที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี ก็ลองไปหาข้อมูลกันได้นะจ๊ะ ข่าวมันตั้งเดือนกรกฎานู่น แต่เขมรเพิ่งจะเอามาลง บ้าบอ ต่อมาคนเขมรเขาได้มีความคิดที่จะทำอะไร หรือว่าสร้างอะไร ให้กับราชานักมวยกุนขแมร์ของพวกเขา เพื่อเป็นเกียรติในการเป็นราชานักมวยกุนขแมร์แล้วก็เป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพล แห่งเอเชียด้วย เขาจึงได้หาไอเดียตามแบบเขมรโบราณ โดยการมองมาที่ประเทศไทย แล้วพวกเขานั้นก็ได้เจอกับไอเดีย ว่าประเทศไทยนั้นมีรูปปั้นบัวขาวที่เป็นระดับสุดยอดของวงการมวยไทย ขนาดสุดยอดมวยไทยยังมีรูปปั้นเป็นของตัวเอง แล้วระดับสุดยอดอย่างนักมวยกุนขแมร์จะมีบ้างไม่ได้หรือ หลังจากนั้นไม่นานนักจึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา นั่นก็คือ สุดยอดโปรเจกต์อนุสาวรีย์ราชามวยกุนขแมร์ทูนเทียล่า
แม่ ถ้าแขนใส่เฝือกสักหน่อย จะดูดีขึ้นเยอะ เพราะราชามวยกระดูกเปราะกุนขแมร์